วิธีแก้แชท Messenger วีดีโอคอลจอเล็กไม่ได้ จอเล็กหาย เรามาดูวิธีการแก้ไขให้จอเล็กกลับมาแสดงผลเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 ให้เรากดจิ้มค้างไว้ไปที่แอป Chat Messenger เสร็จแล้วมากดข้อมูลแอปไอคอนตัว i แบบนี้ ต่อไปให้เลื่อนหน้าจอลงมานะครับ เลื่อนลงมาหาเมนูการแสดงภาพซ้อนภาพ ถ้าในส่วนนี้มันขึ้นเป็นไม่อนุญาตให้เรากดเข้าไป จากนั้นนะครับให้เปิดอนุญาตการแสดงภาพซ้อนภาพ เปิดตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ เราก็ลองไปทดสอบโดยการวีดีโอคอลเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองกดออกให้แชท Messenger มันเป็นจอเล็กแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับ ต่อไปนะครับวิธีที่ 2 ถ้าเรานะครับกดจิ้มค้างไว้ไปที่แชท Messenger เสร็จแล้วกดข้อมูลแอปไอคอนตัว i แบบนี้ จากนั้นนะครับเราหาเมนูการแสดงภาพซ้อนภาพ หาไม่เจอนะครับ ให้เรามากดที่เก็บข้อมูล พื้นที่เก็บข้อมูล ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดล้างข้อมูล จัดการข้อมูล ประมาณนี้นะครับ ให้กดเข้าไป จากนั้นนะครับจะมี pop-up ล้างข้อมูลขึ้นมานะครับ ก็ก่อนที่เราจะล้างข้อมูล แนะนำให้เพื่อนๆเช็คอยู่ 2 สิ่ง สิ่งที่ 1 เราเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ของเราในแอป Facebook ค้างไว้หรือไม่ โดยปกติก็เข้าค้างไว้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเข้าค้างไว้นะครับ เราสามารถกดตกลงในหน้านี้ได้ 2. ถ้าเพื่อนๆนะครับได้ตั้งรหัสพินในแชท Messenger ไว้ เพื่อนๆนะครับจำรหัสพินได้หรือไม่ ถ้าจำรหัสพินได้ ก็กดตกลงใน pop-up นี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดตกลงล้างข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกจากหน้านี้ ต่อไปให้เข้าไปที่ Play Store ในมือถือนะครับ เข้ามาแล้วมากดช่องค้นหาตรงนี้ จากนั้นให้เราพิมพ์ Messenger พิมพ์ตามนี้เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้เรากดค้นหา จากนั้นเราจะเจอแอป Messenger ขึ้นอยู่แบบนี้ ให้ลองมาสังเกตตรงนี้ครับ ว่ามือถือของเพื่อนๆมันขึ้นเป็นเปิด หรือว่าขึ้นเป็นอัปเดต ถ้าขึ้นเป็นอัปเดตนะครับ ก็ทำการกดอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าแชท Messenger นะครับมันเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะขึ้นเป็นเปิดเหมือนตัวอย่างเนาะ ก็ให้เราออกจากหน้านี้ จากนั้นนะครับให้เราปิดมือถือและเปิดใหม่หนึ่งครั้ง หรือจะกด Restart ก็ได้นะครับ จากนั้นก็รอมือถือเปิดขึ้นมาใหม่ครับ ถ้ามือถือเปิดขึ้นมาใหม่แล้ว ให้เราเข้าไปที่ Messenger เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดเลือกโปรไฟล์บัญชี Facebook ของเราครับ จากนั้นในหน้านี้ให้กดบันทึก หน้าต่อไปถ้าเพื่อนๆนะครับมีพินในแชท Messenger ก็ป้อนพินของเพื่อนๆและไปสู่หน้าต่อไปได้เลยครับ หน้าต่อไปเราจะกดเปิดหรือกดไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเข้ามาที่แชท Messenger ได้แล้วนะครับ ให้เราลองกดเข้าไปที่แชทเพื่อนสักหนึ่งคน เข้ามาแล้วก็ลองกดวีดีโอคอลหาเพื่อนดูครับ จากนั้น Messenger จะขอเข้าถึงกล้องไมโครโฟน เพื่อใช้สำหรับการโทรนะครับ แนะนำให้กดอนุญาต กดขณะใช้แอป กดขณะใช้แอป โอเคครับ เสร็จแล้วก็รอจนกว่าเพื่อนรับสาย
ถ้าเพื่อนรับสายแล้วก็ลองกดออก
เพื่อดูนะครับว่าตอนนี้เราสามารถใช้แชท Messenger จอเล็กได้แล้วหรือยังจากตัวอย่างนะครับสามารถใช้งานได้แล้ว ก็แปลว่าตอนนี้เราได้แก้แชท Messenger วีดีโอคอลจอเล็กไม่ได้ จอเล็กหายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเกิดปัญหาก็สามารถทำตามคลิปนี้เบื้องต้นได้นะครับโอเคครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ